สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ได้ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้พาลูกสาว ปีนี้มีแต่ลูกสาวจริงๆค่ะ มาสัมภาษณ์งานที่ SCG เป็นบันไดขั้นแรกที่เราพาลูกเดินมาสู่รั้วของการทำงานจริง ซึ่งที่นี่ก็คือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะคะ ที่นี่ จะรับนักศึกษาสาขาบัญชีจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์เมื่อจบปวช 3 แล้วเนี่ยมาสัมภาษณ์เหมือนน้องๆกลุ่มนี้เลยค่ะ ทุกปีเรามากันที่นี่ แล้วทุกปีก็จะได้งานกันเกือบ 100%เลย
ทาง SCG นะคะแล้วก็ทางสำนักงานบัญชีกลางของเรานะคะก็มีการทำ MOU กับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะคะมาตั้งแต่ปี 2552 แล้วนะคะก็มีน้องๆนะคะที่สนใจเข้าร่วมฝึกงานค่ะมาสัมภาษณ์ด้วยทุกปีค่ะ
ในส่วนของน้องๆที่เข้ามาฝึกงานกับเรานะคะก็คือสามารถช่วยได้มากเลยนะคะเพราะว่าเป็นจบทางด้านบัญชีมาตรงเลยนะคะที่เรียนมาทางด้านนี้แล้วและสำนักงานบัญชีกลางของเราค่ะอย่างที่บอกนะคะก็คือดูเกี่ยวกับบัญชีทุกๆส่วนให้กับเครือ SCG ทั้งหมดนะคะน้องก็จะมาช่วยทั้งทางด้านฝึกทางด้านบันทึกบัญชีต้นน้ำ operation แล้วก็จนถึงแบบไปฝั่งทางบ้านหรือทำ report อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะได้เรียนรู้หน้างานต่างๆนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ loop หลายๆ loop ในของ SCG เราค่ะ
เป็นออยกับผมอะครับจะอยู่แผนกเดียวกันก็จะดูแลเกี่ยวกับพวกเรื่องภาษีอะไรเงี้ยครับ
ภาษีซื้อ
ใช่ภาษีซื้ออะไรเงี้ยก็ได้ประสบการณ์ จากการที่เรียนนะครับก็นำมาใช้ใน
เดบิตเครดิต
ใช่
ก่อนที่จะบรรจุผมก็แบบ ผ่านหลายหน้างานมากผมอยู่ตั้งแต่แบบกระบวนการตั้งหนี้จ่ายเงินมาก่อนเลย
โชคดีกว่าคนอื่นๆ
อืม
อย่างน้อยๆก็ได้ฝึกงานที่นี่ก็คือเป็นอันดับแรกแล้วที่แบบโอเคสุด
โชคดีกว่าคนอื่น ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ถึงแม้จะเป็นยังไงต่อข้างหน้าไม่เป็นไรแต่แค่ว่าเราได้เข้ามาฝึกที่เนี่ย2 ปีคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
จะบอกเกี่ยวกับการฝึกงานว่าปวชเคยฝึกที่ไหนแล้วก็การทำงานของเราเป็นยังไง
เราต้องทำยังไงแล้วมีวิธีการแก้ปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ถามเกี่ยวกับถ้าแบบเจอปัญหาในที่ทำงานเนี่ยส่วนมากเขาจะเจาะลึกในเรื่องของการทำงานซะมากกว่า
ถ้าในมุมมองที่พี่ได้สัมภาษณ์น้องๆทั้ง 11 คนนะ คือมีความประทับใจในเรื่องของน้องอ่ะมีทัศนคติที่ดี สอบถามใฝ่รู้นะคะ ต้องบอกว่าในมุมมองนี้เป็นมุมมองที่ประทับใจว่าน้องๆทุกคนแล้วสดใสดูเขาเหมือนกับว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะมาแบบเติมเต็มในส่วนเขา แล้วก็ต้องชมทางวิทยาลัยด้วยนะคะว่าสามารถที่จะเหมือนกับว่า ฝึกฝนน้องๆ สั่งสอนน้องๆมาให้เหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะเรียนรู้เป็นเหมือนที่น้ำที่ยังไม่เต็มแก้วจริงๆ
ล็อตก่อนหน้านี่คือประทับใจมาก เพราะว่าเขามาในช่วงที่โควิดพอดี ก็จะเริ่มเป็นแบบ Hybrid Workplace ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาสามารถเหมือนกับ เรียนรู้งาน แล้วก็ทำงานร่วมกันกับพี่ๆแบบ seamless เลย ก็คือถึงแม้ว่าเป็นไฮบริดเขาก็สามารถช่วยงานได้เต็มที่ แล้วก็ จบออกไป บางคนก็ได้งานดีได้งานประจำที่ดีเลยค่ะ
ก็อยากให้เสริมนะครับในมุมที่ต้องการให้เสริมก็คือในเชิงทฤษฎีเขาทำงานได้จริงแล้วล่ะนะครับแต่ในความรู้ที่เขามีเขาอาจวันที่มาสัมภาษณ์มาคุยกันเขาอาจจะหลงลืมไปเขาจะทำให้เขาไม่มั่นใจนะครับถ้าเกิดเขามีองค์ความรู้จริงๆเขามีองค์อยู่แล้วแต่เพียงแต่บอกว่าถ้าเขาสามารถ แลกเปลี่ยนได้ ตอบคำถามได้จะเป็นสิ่งที่เขาให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเขานะครับ
ก็อย่างแรกเลยครับก็อยากให้น้องเนี่ยมีความอดทนเพราะว่าเนื่องจากเป็นองค์กรขนาดใหญ่อะครับการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูง ประมาณเนี้ยครับ
การวางตัว การใช้คำพูด ทั้งพูดต่อหน้าแล้วก็เป็นภาษาพิมพ์ทางอีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วพอได้มาทำงานก็อาจจะต้องแบบมีการปรับตัวเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีการเรียนรู้ใหม่ๆที่เราเรียนมาอาจจะไม่เหมือนกับที่ทำงานจริงเราต้องมาเรียนรู้คอยปรับตัวใหม่ๆอะครับแล้วก็เข้ากับเพื่อนร่วมงานให้ได้ครับ
ก็อยากขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ค่ะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะที่จะต้องเข้ามาสัมภาษณ์เนาะก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับน้องๆทุกคนค่ะถ้ามีโอกาสเข้ามาฝึกงานนะคะน้องๆก็จะได้ฝึกงานอยู่ใน leading company นะคะของประเทศไทยนะคะน้องๆก็จะได้รับประสบการณ์นะคะความรู้กลับไปแล้วก็จะได้เบี้ยเลี้ยงค่าตอบแทนกลับไปด้วยค่ะ